พ่อมากจิตบุพันเมื่อนี้พวกทานแต่สกันพร้อมกันมาสู่บัดนี้เซิร์ฟพ่อแม่เขี้ยวผู้หอมปากไฟยิงเฮากระดาเขี้ยวหมากหอมคอคันเขี้ยวหมากแล้วพ่อแม่เจ้าโคตรลุงตาฝ่ายซ้ายเพื่อสิมอบเงินมอบคำเออตอบคุณพิตาบรรดาคาน้ำตุ้มน้ำนมเพันวาฉันนอนเนาะ
แม่น
สนามทองกำบ่อยเหินในห้างขอพงดีให้ลูกเต้าต้องเอาเป็นผัวแก้วแม่ทิพย์ผัวหังแม่มีให้เข้าฮักกันจนถึงแม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรเนาะแม่เนาะอายุวันโนสุขังพลังให้ทั้งสองกำสองไฟมั่นยืนค้ำคูณหนุนคุณหังมีเบิดทุกคู่ทุกคนด้วยเถิด
สา
เอาแม่บัดนี้หับแล้วก็ ยายมากยายผู้เออยายจับไปลูกแม่เออเป็นวิธีการเออ
ยายมากยาย เออบ่บ่บ่เกี่ยวก็ได้อืม
จับจับซื่อๆจับเอาไปยาย
เออยายกัน
เออเขาจะเป็นวิธีจับเอาผู้ละคำสองคำเออ
อืม
เออเอาไปเออจับยายกับกันเออ
ต่อแล้วบ่ข่อยก็ยาว หน้าก็อยู่กิน
อ่ะแล้วบัดนี้เออยายต่อไปกับแม่
ใส่ถุงเสื้อ
อ่าคำบัดนี้
ขันเงินขันคำ
ทาง ไฟยิงอ่าไฟใส่เขาเลยจับขันโจมขันอ่าโจม
อืมจับขันเออ
โจมเด้อ
เอาเด้อมา
เออ
เอออ้าว
มอบก่อนแล้วถึงให้ไฟยิงเปิดเออ
เออเออมือนี้มือสันวันชอบมือประกอบยามดี
เออทั้งพร้อมกันเด้อ
เป็นวันสยดิถีอมุตตโชคพวกผู้ข้าทั้งหลายนะได้นำลูกนำหลานมาขอทุนสู่อยู่หามาขอสร้างขอสาขอหังขอมีน้ำพอน้ำแม่เออพวกเฒ่าแก่เพิ่นจึงหามือได้ยามดีหาได้มือบ่แม่นเก้ากองหาเงินทองบ่ยากหาได้มือละห้อยท่อนมือเล็กมือหน่อยจึงได้ฮอดเก้าสิบเก้าล้านกีบย่อใส่ขันมามอบว่าเอามาตอบคุณบิดามารดาพ่อแม่ขอให้พวกเฒ่าแก่จงได้รับเอานำกับทั้งคำมีมาเก้าบาทบ่ให้ขาดเงินแข็งน้ำนมแต่ปฐมมีมา มีมาแต่เข้ามีแต่เข้าบูหารตั้งแต่งมาขอให้เป็นอาวหาวิวหามุคุณมันแกนขอให้แม่นผัวเดียวเมียเดียวอายุวันโนสุขังพลังมันยืน
สาธุเอาจับนี่มันนี่นะเอาแม่จับเทียนเนี่ย ฮับเอาเออฮับเอาก้อนเอาที่มีคำตอบ เออมือนี่มือสันมันซอกมือประกอบย้ำนี้เป็นมือขึ้นหนึ่งคำสร้างแก้วขึ้นหนึ่งคำพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมือว่าพ่อแม่นักบาทอาจารย์ว่าเดือนก็ดีปีก็ดีวันก็ดีและเวลาก็ดีมือนี่มีพ่อแม่เจ้าโคตรทุกตาทั้งฝ่ายซ้ายเออพอได้นำลูกนำหลานมาขอสมสู่อยู่หามาขอสร้างขอสาน้ำพอน้ำแม่เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพวกเฒ่าแก่เพิ่นหาบ่ได้มือตะกองแต่เพิ่นหาเงินทองก็บ่ยากเพิ่นว่าจะสั้นหาได้มือละห้อยทอนมือเล็กมือน้อยเพิ่นว่าได้เข้าสิบล้านบาทเก้าแม่นบ่
เก้าสิบเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าล้านเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นยกขึ้นขันเอามามอบว่าเอามาตอบคุณพิตามารดาพ่อแม่ฝ่ายหญิงของพวกเขาเออพวกขันน้อยนางอยู่นี่เป็นเท่าเป็นแก่จึงได้รับเอาน้ำกับตับคำมีมาจากบาทพอตู้
เก้า เก้าบาท
เก้าบาทเนาะบ่ได้ขาดเงินแข็งน้ำนมแต่ปฐมมันมีมาสามบี้ขอถามพวกทานในเงินอันนี้บ่ได้เอามาใช้หนี้แม่นบ่ โอ้ยแต่เอามาแข่งน้ำนมแม่นบอแต่ปฐมมันมีมาแต่เข้ามีแต่เข้าโบราณตั้งแต่งคอยเป็นอาวหารวิวหกอันประเสริฐถ้าว่าลูกแก้วทั้งสองพบกันมาแต่เธอถึกสายดินสายแดงคำว่าลูกเต้าทั้งสองพบกันมาจูงแขนตั้งลงมาแต่ฟ้าคอยไทยบ้านเขาซาว่าผัวเดียวเมียเดียวผัวหังเมียมีผัวสั่งเมียสาผัวค้ำเมียคูนผัวร่ำเมียรวยขอทั้งสองกับสองไฟหังนี้เป็นดีน้ำกันด้วยเถิดสาธุ เอาคำว่านั้นแล้วบัดนี้เขากวดมึงเงินด้วยอีแม่
เอาเปิด เปิดอ่าเปิดเบิ่งดูเบิ่งแม่นบ่
เออมึงดูครบเออคำมันบ่ครบถามเอาได้เพนนังยืนคำมันเมื่อยแล้วบ่ได้ได้แม่เอ้ย
ครบบ่ เออ
<laughs> เอาเปิดเปิดเปิดเมืองเป็นพิธีการแม่เปิดพิธีการเอ
เอาเปิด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  เปิดเออเอาคำก็เปิดคำก็เปิด
อ ทำหมดเอ
คำก็เปิดเอ
อเอ อ
อเปิดคำ
เอาสั่งภาพถ่ายเอาเด้อสั่งภาพถ่ายแน่เป็นหลักฐานที่ยามเมียน
อันนี้ก็เปิด คำก็เปิดจังหน่อยเพิ่นสิว่าเอ้ามันบ่ครบได้สิว่าเด่นอืม
เออเออเอา คันว่าทั้งพ่อแม่ทั้งสองกำสองฝ่ายได้รับรู้ทั่วถึงกันแล้วบัดนี้พวกข้าน้อยนี่นะฝ่ายซ้ายฝ่ายยิงเนี่ยแต่ว่าข้าขอเด็กอย่างหนึ่งรู้ยินว่าพวกท่านนี่มีลูกชายอกลูกชายยามลูกชายค่ำลูกชายคูณซะบอกก็อยากเห็นได้บัดนี้อยากเอามาเป็นลูกบ่ได้เอามาเป็นเขยได้บัดนี้ครับ
เออ
เออเอามาจะใส่กับเซินได้เซินได้
ไป เอาเอาเอาบัดนี้
เซินเอาเขยมา แม่
เอาไปบอกไปบอก
แม่เอาผ้าตุ้มเขยไว้ตุ้ม
เอามา เอามา
เอาขึ้นไปมันเมียนเงินเนี่ยไปเมียนหรือว่าจะไม่ไทยพวกกันชนแล้วแต่แม่
เออ
แต่ว่าเออครับฮานาเอาเมียนเออ
ขวดนะ
เออ
ก่อน
เออเอาเมียนเอาเมียนก้อนแล้วมันจะงามเออ
เออตกใจสักวันแล้วบัดนั้นได้
ผ้าผ้าเขาออกมาเลย
ไฟนะครับไฟไฟไฟยิงเรื่องนั้นนะแม่เด้อไฟมีเรื่องนั้นไฟไฟ
เจ้าสาวน้อยหัวใจลอยเฝ้าคอยวิวาห์โอ้นวลน้องเปิดประตูของข้าโอ้นวลน้องเปิดประตูของข้าเตรียมเข้าวิวาห์สมปรารถนาดังใจ ข้าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ หากบ่พอเท่าใด แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินก่อนผ่อนหลังเนาะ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 อีแม่ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไพรนุ่งเสื้อไหมเวียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเนอ ค่าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจได้กันแล้วจะหามาแทนให้ได้กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใดแม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อกินก่อนผ่อนหลังเนาะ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 อีแม่เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไพรนุ่งเสื้อไหมเวียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเนอค่าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจได้กันแล้วจะหามาแทนให้ได้กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใดแม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อกินก่อนผ่อนหลังเนาะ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 อีแม่เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไพรนุ่งเสื้อไหมเวียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดงโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเนอ แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินแกงไก่น้ำ น้องเอาให้แน่ ใส่เสื้อสีไทยเสื้อไหมเมืองแพเจ้าสาววันนี้ใส่ชุดสีแดงแดงเจ้าสาววันนี้ใส่ชุดสีแดงแดง สมกันแท้ สมกันแท้ละเด้อ แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินแกงไก่ น้องเอาให้แน่